ตอนนี้กูรอมึงอย่างเดียว
โอเค สั่งได้เลย
เดี๋ยวนะ
ถามจริงมันไม่มี ปัญญาซื้อใหม่
หนึ่ง
ไอ้ไอ้มันเหมือนเด็ก
สองสามสี่กดเลย
มันเหมือนเด็กประถมเลยไอ้ไอ้อะ
ไอหอมอ่ะ
อ๋ออยู่ระเบียง
ไอ้อ้วน
ปุ
โอ้
บนบ้าน
ง <laughs> ปุงปุงเอสปุ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกดอกหนึ่งเอาอีกดอกหนึ่ง
ไม่มี เป็นกินเครื่องชิบหาย
ไปทำวงจรหน่อยดิ
เออเดี๋ยวต่อก่อน
กูไม่เล่นที่ไงเหรอ
วงจรพัง
แม่พอดี
แผลแห้งไวไง
มันเสียอยู่อย่างเดียวถ้าต่อปุ๊บวงจรพังเลย
มันมันไม่ใช่หรอกไอ้มือมันจะกระตุกด้วยไง
อ้าวเอ้ยกูลืมปิดวงจร
แขวงไงแหละ
<laughs> ระเบิด
เออทำไมทำไม
บึม เอาใหม่เอาใหม่
ปิดก่อนปิดก่อน
เออปิดสวิตช์นิดหน่อย
อ้วนเขาไหนนะ
เดี๋ยวกูปิดเอง เอากูลืมกดกดกดตรงนั้น โอเคปิดละ
ไอ้ใครวะพี่จะช่วยเองอ่ะ
ไปติดแก๊สก็ออกแต่ไม่เจอ
ปึ๊บ
วัน
วางระเบิดไว้ตรงนี้
ที่เลน
ลงเลย
ไม่เอา
กูลงยาก
เอาอีกอันก็ได้เอาวางไว้ตรงนี้เนี่ยเนี่ยมันก็ระเบิดตรงนี้
<laughs>
ถ่ายยังไงนะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอเค พร้อมนะพร้อมนะ
เออ
พร้อมเลยนะพร้อมเลยนะจะยิงกันนะ
กดเลย
หนึ่ง
โอ้ยป่าไม่แน่นอน
สองสามสี่กดเลย
อะไรวะ
นู่นนี่
ปุงเอ้ย
<laughs> เว้ยสวยดีสวยดีชอบชอบชอบ
ทำทำเหมือนในนั้นเลยนะเว้ยอะไรวะ
ในคอมอ่ะ
เออ
เออปุ๊แม่
กูก็เคยเล่น
ไปบ้านมึงได้ปะเนี่ย
งสวย
ที่ใส่ทีซีนทีแล้วก็อัน
เย็ด
ถ้ายายอยู่ก็ไปได้เดี๋ยว
นั้นไว้แช่น้ำอ่ะ
ไม่กูไม่ได้ใส่น้ำ
กูขับรถไปรับมึงที่บ้านก็ได้
อันนั้นมันเป็นปืนใหญ่เฉยๆแต่อันนี้เป็นพลุ
เดี๋ยวกูไปบ้านมึงเลยไม่ต้องไปขับ
ไอ้อันนั้นอยู่ข้างบนเลยกูบินเกือบบนฟ้า
เดี๋ยวกู
โคตรแจ่มอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเคลียร์สภาพ
ร้อยเช้ากัน
ไอ้ปาดมึงจะเผาจริงๆเหรอ
สวยกว่านี้ถ้าเช้า
อ๋อถ้าแม่ถ้ายายมึงไม่อยู่ก็
พร้อมนะเกม
ถ้าไหม้ขึ้น
ไปได้
โอเค
มากูไม่ช่วยมึงดับในสัตว์
เออไม่ก็ปล่อยบ่าไม่ไหม
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ก็เลย
เฮ้ย
บู
ไปไหนวะ
บึ้ม
ป่าไม่เฉย
เหี้ย เมื่อไหร่จะเช้าเอ้ยวางที่นอนนอนนอนเกม
ถ้าเป็นกาดคือปลากาด
เกมนอนเกมนอน
อะไรของมึงเนี่ย
เกมนอนเกมนอน
ตกใจเลยวะ
รีบร้อนกำลังนอนกำลังนอน
จะเอามาเพาะพันธุ์ด้วย
จะได้เช้าเร็ว
เดี๋ยวให้โยวันโยมันตกใจมันเป็นเสียงดัง
มึงก็วางของเกมไง
อะไร
นี่นอนละ เช้าเร็วๆเช้าเร็วๆ
เช้าแล้ว
หาโอเคมาเริ่มกันต่อเลย
มึงระเบิดแมปเลยเนี่ย
ไอเกมแม่งระเบิดเมื่อกี้
ไม่ลอยสัตว์
ไปไม่ใช่แก๊ส
กูกำลังสร้างเลยแม่งบึ้มเบียหมดเลยแผงวงจรกูไอ้ปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ปิดสวิตช์เดี๋ยวแม่ง
กูเล่น ปิดปิดไม่ได้ได้ปิดก่อนโอเคปิดละ
ปิดละ
ไอ้เหี้ยนี่มีสองขวัญเนาะ
หนึ่งสองสามสี่โอเค
ห้าดิลองห้าดิ
ห้ามันเนียน
โอ้ห้าไม่ไหวห้าแม่งกระจาย
มีไอ้นั่นสองขวัญ
เออใช่อย่างว่าลองดู
มันมีแต่ลืม
เฮ้ยดีเหรอ
ดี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 
คืออะไรวะตะลึมตึมบึมเฮียอะไรก็ไม่ใจ
สูงสุดแค่ห้านี่แหละ พร้อมนะ
อืม
คืออะไรวะแปลว่าอะไรตะลึม
หนึ่งสองสามสี่กดเลย
ฮะเย้ห้าแถวมันเป็นภาษาบาลีเว้ย
บู บู
บาลีสัสกุลดอก
เอา
ไม่สวยเลย
เอา
ชื่อ
นี่สี่อ่ะ work สุดละ
ชื่อมันนะตะลึมลืม
อืม
แค่สี่อ่ะ work สุดละ
ซึมนี่
ห้าไม่ขึ้น
เออห้าแม่งกูไม่ขึ้น
ชื่อแม่งชื่อชื่อมันยาก
เอาใหม่เอาใหม่
คนที่อะไร
จังนะเว้ย
หลังจาก
แล้วทำไมไอเกมไอเกมต้องกดด้วยวะ
หลังจากทดลองก็เผาไอ้ข้างบนไงจุดไอ้
เยาวัน ตะลึมบึมบึมนะเลย
อ๋อไอไออันข้าง
ข้างบน
อะไรมุม
บนนะ
เอออุ้ย
สึง
เผลอ เอามีทีนทีซ่อนอยู่ข้างล่าง
ช่วย เห็นชื่อแล้วอนาถไง
เอา โอเคใช่ป่าวะ
บุหรี่ดูแล้วมันดียังไงวะ
มันเนี่ย
ก็ดูดดิ
ผิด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 
เชื่อเป็นโรคปอดอยู่
โอ เคได้ละ
แต่มึงเป็นโรคปอดกันด้วยไอ้
นั่น
เออ มึงมีปอดข้างเดียวเหรอ
ปึ๊บ
อย่างนี้
โอเค
ก่อนปสองกูแทบตายมาหลายครั้งละ
สองส่วน
มึงมีปอดสองข้างเอ้ยมีปอดข้างเดียวเหรอกูดูไปเข้าโรงพยาบาล
หนึ่งสองสามสี่ เอานะเกม
ไอ้เหี้ยกูถามได้ยินไหมเนี่ย
กูบอกให้กด
เขาพี่เลนไง
หนึ่งสองสามสี่กดเลย
คนขี้หมาเลย
ไหนอะ
ปึ้ม เอายังแม่งขึ้นแต่ตรงนี้ว่ะ
คิดแค่กล้วย ร่วง
เอ๊ะก็มันไม่มีเอา
ไม่เมื่อคืนแม่งชิบหาย
เขาต้องการให้ป่าไหม
อีกทีเดียวพอแล้วไอ้เหี้ย เอาสุดท้ายแล้ว
สงสัยสงสัยจะกดช้าเกิน
เขาบอก ใครทำไฟไหม้ไม่รู้ครับ
ไอ้
ไม่อยู่
เกียวันก็ชี้กูใหญ่
มีคนเดียวอ่ะทั้งกลุ่มไอ้สัส แล้วกู ปัดกูห้ามแล้วเว้ย
เอานะ
อืม
บอกแล้วปัดกูห้ามไว้แล้วเว้ยปัดกูไม่ค่อยถามถึงเพื่อนหรอก
หนึ่งกดเลย
กูมือชี้หาเยี่ยปัดเลย
เอากดเร็วไปเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
เราเยี่ยปัดบอก
เมื่อกี้กดเร็วไป
เอ้คมสันเขาก็ร่วมหัวกับผมบอกจบเลย
ลองห้าวิดูดิ มันจะเป็นยังไง
เขาไม่ยอมรับ
นับนับสี่วิเหมือนเดิมอ่ะ
แล้วคราวนี้แม่งพอ
มึงก็รอ
ดีแล้วออส
มึงก็อย่าพูดอย่างนี้สิ
ลามหาเยี่ยก๊อต
เอามาช้ามันแต่เมื่อกี้หนึ่งสองสามสี่ก็กดเลยอ่ะ
ก๊อต บอกว่า เอ้นัทพลเขาก็ช่วยผมครับ
โอ๊ย ควยจนได้ไง
ไอ้ก๊อตมาหาเกมไอ้เกมไอ้เกมนั่งนั่น
เจนใส่เนื้อกู
เกม
เกม
มึงจะบอกมึงจะเผาไม้กวาดอีกอะ
หนึ่งสองสามสี่กดเลย
โอ้เขาหื่นไง
ปึ้ม
การหื่น
โน่นนี่อ่ะ
นี่ อย่างงี้
อย่าสิ
เฮ้ยโอเคอยู่โอเคอยู่
แต่สู้เมื่อคืนไม่ได้แต่เมื่อคืนเขา
ขออีกรอบ
มึง
ทำดับ
เออ
ทำยากันยุงขายไหมสัตว์
มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะโคตรสูงเลยเมื่อคืนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
หายแล้วไง
เอาใหม่ขออีกรอบขออีกรอบ
แล้วก็ปิดสวิตช์ก่อน
ปิดสวิตช์หน่อย
ควันก็เริ่มมาแล้ว
โอเค
ควันก็เริ่มมา ไอ้มึงจะเผาป่าไงวะ
หนึ่งสองสี่โอเค
มึงดูดิ
เล่นเหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยยากันยุง
เฮ้ยอย่าเล่นดิ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่อยู่กับมึงละ
หนึ่งสองสามสี่กด
มันไม่ดับ
ปล่อยลงไปเลยไม่
เลย
เฮ้ยไม่นะเว้ยเฮ้ยไม่นะเว้ย
ทั้งห้องเลย
บู๊
หายแล้วไงท่อน้ำแบบป้าเขาด้วย
ปึ้ม <laughs> อุ้ยสวยอยู่สวยอยู่
ไปยักไปดิ
เออ
ทำอะไรต่อเดียว
เฮ้ยอย่าเข้าป่าไอ้สัตว์
ไอ้ปลาทูพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดนี่ก่อน
ไอ้ปลาทู
เว้ยมันไม่ดับ
เอาเอามาอยู่ข้างเอามาอยู่ข้างกันนะอยู่ข้างกัน หนึ่งสองเนี่ยดูหน้าจอกู
เอ้ยลำดูดอะไรกันเอ้ย
เดี๋ยวจบการจบ
ผมไม่รู้นะไอ้สัตว์เขาจับได้ไม่รู้นะ
ไอ้เหี้ยปัดไอ้สัตว์
อะไรของมึง
หัวโทษ
นี่ไงหันมาหันมา
ก่อนลองเพราะว่าเมื่อกี้
หันมาอย่างงี้ดิเออ
เมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนลงลงเอาหลีลงอย่างช้านี่ไม่ไม่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยอะ
หันมาเนี่ยหันมาหันมาหน้าจอกูอะหันมาให้เห็นให้เห็นหัว เอออย่างงี้
กูไอ้เหี้ย
เออ
ตกปลาตอนคืนแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มันมาจากไหน
คิปเปอร์
เปอร์มาจากไหน